มีคนบอกนะคะว่าโอ๊ยชอบแบรนด์นี้มากเลยเพราะว่านั่งเฉยๆกระดิกเท้าก็ได้เป็นเจ้าของร้านสะดวกซักร้านสะดวกซักลอนดรี้บาร์เป็นร้านสะดวกซักอันดับหนึ่งที่ครบวงจรที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่มีนวัตกรรมเครื่องจ่ายน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มและน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับผู้มาใช้บริการเราได้รับรางวัลแฟรนไชส์ยอดเยี่ยมจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถึงสามปีซ้อนปัจจุบันมีสามร้อยกว่าสาขาในเมืองไทย สวัสดีค่ะชื่อแป้งนะคะพิมลวรรณชีวเกรียงไกรตำแหน่ง Managing Director บริษัท ลอนดรี้บาร์ ไทยจำกัดค่ะ ที่มาที่ไปของแบรนด์ ลอนดรี้บาร์ ร้านสะดวกซัก ลอนดรี้บาร์ ก็เริ่มจากก่อนหน้านี้แป้งก็เห็นว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจร้านสะดวกซักในเมืองไทยยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ยังมีแค่แบรนด์เดียวหรือสองแบรนด์ตอนนั้นก็เลยเห็นว่าอุ๊ยโอกาสในธุรกิจเนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็เลยหันมาศึกษาธุรกิจตัวนี้ว่าอุ๊ยอีกหน่อยเทรนด์ต้องมาแน่เลยเมื่อห้าปีที่แล้วก็เลยบินไปที่ประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีพฤติกรรมของผู้บริโภคคล้ายๆคนไทยแล้วก็เป็นประเทศที่ธุรกิจร้านสะดวกซักโตมากกว่าประเทศไทยก้าวหน้ามากกว่าประเทศไทยถึงห้าปีและเราก็ได้นำแบรนด์ที่มีจุดขายที่ชัดเจนยั่งยืนมาในเมืองไทยเมื่อห้าปีที่แล้วณตอนปัจจุบันมีสามร้อยกว่าสาขาในเมืองไทยนะคะแต่ถ้าทั่วทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมี หนึ่งพัน กว่าสาขาแล้วค่ะ แบรนด์ ลอนดรี้บาร์ เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ครบวงจรในแง่ของผู้ใช้บริการและผู้ลงทุนด้วยเราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่มีนวัตกรรมเครื่องจ่ายน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มและน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับผู้มาใช้บริการตอบโจทย์เรื่องความสะอาดสะดวกสบายอย่างเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาใช้บริการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาน้ำยาซักผ้าหรือปรับผ้านุ่มมาเลยและในร้านสะดวกซักของ ลอนดรี้บาร์ ทุกสาขาเราก็จะมีเครื่องจ่ายน้ำยาให้ทุกสาขาโดยเฉพาะน้ำยาฆ่าเชื้อลูกค้าจะรู้สึกสบายใจมากว่าคนก่อนหน้านี้เอาอะไรมาซักไม่รู้แต่ทุกการซักถูกฆ่าเชื้อหรือถูก sanitize เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าผ้าที่เขาได้รับไปเนี่ยปลอดเชื้อแล้วก็สะอาดจริงๆ หลายคนถามแป้งเลยว่าตอนเนี้ยร้านสะดวกซักเปิดเป็นดอกเห็ดแล้วทั่วประเทศไทยมันยังไปได้ต่อเหรอและอะไรคือทำให้ ลอนดรี้บาร์ ยังเติบโตอย่างมั่นคงอย่างนี้อย่างแรกเลยต้องบอกว่าคอนเซปต์ของแบรนด์ ลอนดรี้บาร์ ชัดเจนมากนะคะลูกค้าที่ก้าวเท้าเข้ามาในร้าน ลอนดรี้บาร์ เนี่ยรู้เลยว่าทุกร้านที่เป็นสีเหลืองแบรนด์ ลอนดรี้บาร์ มีเครื่องจ่ายน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มและน้ำยาฆ่าเชื้อตอบโจทย์เรื่องความสะอาดสะดวกสบายอย่างเต็มรูปแบบอีกทั้งยังไม่พอยังมีแอปพลิเคชันเรียกว่า ลอนดรี้บาร์ ซึ่งดาวน์โหลดสแกนเติมเงินแล้วก็สามารถสแกนหน้าเครื่องแล้วก็จ่ายทำให้เครื่องทำงานได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนวัตกรรมเครื่องจ่ายน้ำยาน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มฆ่าเชื้อเนี่ยก็เป็นสูตรเฉพาะเป็นนวัตกรรมเฉพาะของแบรนด์ ลอนดรี้บาร์ เท่านั้นซึ่งมีที่เดียวแบรนด์เดียวในเมืองไทย เรียกได้ว่าผู้ลงทุนเนี่ยนั่งเฉยๆก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจร้านสะดวกซักได้เลยเพราะเราหนึ่งเงินลงทุนก็ไม่ต้องใช้เงินลงทุนของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามี partner ไม่ว่าจะเป็น SME Bank หรือธนาคารกรุงเทพที่สามารถให้ดอกเบี้ย rate พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ต้องการเปิดร้านสะดวกซัก ลอนดรี้บาร์ กู้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอ ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เรื่อง location เราก็มีทีม location ที่สามารถแนะนำ location ได้ว่าสนใจเปิดร้านสะดวกซักแถวไหน หลังจากเปิดร้านแล้วเนี่ยเราก็มีทีมช่างคอยเข้า maintenance ดูแลรักษาเครื่องทุก สาม เดือน และในวันที่เปิดร้านนะคะ ก็จะมี training ให้กับผู้ดูแลร้าน เจ้าของร้านก็จะสบายใจว่าเป็นความครบวงจรที่เรามีให้ หลังจากเปิดร้านแล้วก็มีทีมการตลาดคอยให้คำแนะนำในการดูแลอีกความคุ้มค่าหนึ่งนะคะแบรนด์ ลอนดรี้บาร์ เป็นแบรนด์เดียวที่รับประกันเครื่องซักผ้าอบผ้าถึง ห้า ปีด้วยกัน มีคนบอกนะคะว่าโอ๊ยชอบแบรนด์นี้มากเลย เพราะว่านั่งเฉยๆกระดิกเท้าก็ได้เป็นเจ้าของร้านสะดวกซักแพ็กเกจของเรานะคะ ก็เริ่มต้นที่ สอง ล้านกว่าบาท มีเครื่องซักผ้า สี่ ตัว มีเครื่องอบ สอง ตัว แล้วก็มีเครื่องจ่ายน้ำยา สี่ ตัว ซึ่งสามารถขอสินเชื่อได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จริงๆแล้วในธุรกิจเนี่ยจากสถิติเราเจอการคืนทุนเนี่ยเร็วที่สุดเลยนะคะ สอง ปีกว่าก็มี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ LotussSmartSME ตรงนี้เองเนี่ยเป็นโครงการที่ช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยต่อยอดธุรกิจค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้เรามีไอเดียในการพัฒนาธุรกิจที่เราทำอยู่หลากหลายด้าน อีกทั้งที่มี partner ต่างๆ ที่เราได้พบปะ แล้วก็ช่วยในการต่อยอดธุรกิจอะค่ะ มองว่าเป้าหมายนะคะ เราก็จะเปิดร้านของเราเองเพิ่มเติมในหัวเมืองใหญ่ๆ ภายในปีหรือสองปีข้างหน้า แล้วก็มีความตั้งใจว่าจะเปิดในประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศกัมพูชาและประเทศลาว มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับ ลอนดรี้บาร์ นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า ค่ะ location ดีๆ รอคุณอยู่มากมายนะคะ ลอนดรี้บาร์ ค่ะ